อ้าว
มันคือความ เหี้ยอยู่ก็เดินมาถ่ายมันคือดังแล้วใช่ไหม
เออมึงดังแล้วโอเคจบป่ะ
เปลี่ยนตุ๊กแกดีกว่า
มันมีจริงๆเหรอ เฮ้ย สองเอานี่สองไป ไม่มี
หาย
ไปอีกฝั่งก็มาว่ะ
เฮ้ย
มีไหน มาเทคสองหนึ่งสองสาม
ว่า
ก็คือทำไมวันนี้มาถ่ายถึงวันนี้
ก็เมื่อวานมันไม่มีอะไรน่าสนใจ ก็เลยไม่ได้มาถ่ายทุกคนดูแต่วันนี้กลับมาแล้วพร้อมกับผูกข้อไม้ข้อมือในโรงเรียนสายปัญญารังสิตก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างวันนี้
แล้ววันนี้เป็นวันอะไร
วันนี้เป็นวัน
วัน
ปฐมนิเทศจะบอกว่าวันที่22 เมษายน
ก็ใช่ไงวันนี้วันที่22
ห้ามประมือนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบบ คนสวยอะค่ะ
ฮะ
อ๋อนู่น
เดินกำลังจะเดินเข้า
ค่ะไม่เป็นไร
เข้ามาแล้วมันเป็นอะไรแล้ว
น้ำในหอข้างหอประชุมนะคะ
เฮ้ยเขาทำอะไรกันในห้องน้ำอ่ะ
มันไม่แอร์เย็นจังวะ
ห้องน้ำยังเย็นอ่ะ
มันไม่ได้เย็นมาก เวทีเว้ย
ไปดีกว่ากูหลอน กูอยากเข้าไป
ความคิด เกรดเฉลี่ยไม่ ตัวชี้วัดความสำเร็จของคุณ
อ้าว
พี่จะนับ1 2 3นะคะ 1 2 3ขอใหม่อีกรอบค่ะ ขอใครก็ได้ช่วยดูให้หน่อยได้ไหมคะ